ต้าห์อู๋ ออฟโรด พร้อมจัดเต็มชวนเหล่าแฟนเพลงมาร่วมสนุก สองหนุ่ม T-Pop คู่ซี้แห่งยุค ต้าห์อู๋ ออฟโรด ดี เอ โอ ยู ออฟโรด ขอนำเสนอตัวตนผ่านบทเพลงในแบบฉบับเฉพาะของตัวเองชวนเหล่าแฟนเพลงรุ่นใหม่มาร่วมสนุกแบบเต็มอิ่มกับ festival ที่ร่วม line up ศิลปิน ทั้งอินเตอร์และไทยมัดรวมไว้ในงานเดียวกับบอนบอนมิวสิกมาเนียและยังได้ใกล้ชิดกับเหล่าศิลปิน T-Pop ในดินแดนของเหล่าแฟนดอมไม่ว่าจะเป็น โอ แซด ซี เอ อาร์ แวง Bus Because of You I Shine ดี ไอ ซี อี แอล วาย เค เอ็น เอ็ม ไอ เอ็น ดี วาย ดารูนี่และ แซด โอ แอล เอ อาร์ โดยต้า อูและออฟโรดได้เผยว่าพร้อมจัดเต็มความสนุกที่จะขนมาเสิร์ฟที่จะทำให้แฟนๆต้องประทับใจกับคอนเสิร์ตที่มาการรวมตัวของเหล่า T-Pop ครั้งสำคัญของเมืองไทย โดยต้าห์อูได้เปิดเผยว่าดีใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานในวงการอุตสาหกรรมเพลงไทยโดยเฉพาะ T-Pop เพราะว่าทุกวันนี้มี festival และ music คอนเสิร์ตสำหรับ T-Pop เยอะมากและพวกเราสองคนก็เคยเป็นสองจากสมาชิกวงบอยแบรนด์และถึงแม้วันนี้พวกเราสองคนจะมาสองคน แต่พวกเราเกิดมาจาก T-Pop แน่นอนว่าในคอนเสิร์ตบอนบอนครั้งนี้จะเสิร์ฟความสนุกยิ่งใหญ่จัดเต็มให้แฟนๆที่มาดูอิ่มใจในฐานะศิลปินแน่นอนครับในขณะที่ออฟโรดก็ได้ฝากถึงความสนุกที่แฟนเพลงต้องไม่พลาดว่าพวกเราสองคนยังดีใจทุกครั้งที่ได้ขึ้นเวทีได้ perform โชว์ใหม่ๆให้ทุกคนได้ดูได้เห็นทุกคนสนุกและร้องเพลงไปกับพวกเรามากไปกว่านั้นผมดีใจที่ได้รวมตัวศิลปิน T-Pop ได้เจอเพื่อนๆเจอพี่ๆเจอน้องๆได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์พูดคุยกันสำหรับคอนเสิร์ตบอนบอนครั้งนี้ต้าห์อู๋ ออฟโรดจัดเต็มแน่นอนมาสนุกไปด้วยกันนะครับแล้วพบกันได้ในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ยูเนียนฮอลล์ สอง ยูเนียนมอลล์ ใครยังไม่มีบัตรอย่ารอช้าซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทิคเก็ตเมลอน ดอท คอม และติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ ช่องทางโซเชียลมีเดียของบอนบอนลีฟได้ทุกช่องทาง Facebook บอนบอนลีฟ X บอนบอนลีฟ อินสตาแกรม บอนบอนลีฟและ TikTok บอนบอนลีฟ